เอ้ยพี่น้อง เบิ่งปลากินเบ็ดเพิ่นเอาขึ้นไว้ท่าเพิ่นย้านมันหลุด
แม่นพี่น้อง
เบิ
อย่ามาบ่ทัน
ดเอ้ยพอโลบ่
นี่แหละส่วนมาก โลกลัวมันแหละพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องสุโขสุขคนจ้านี่มาสุดใจมาใส่เบ็ดมาใส่ก่อนนี่แหละทอดพอกับ
สวัสดีครับสวัสดี
ได้มา
เอฟ ซี ทุกท่านครับผมนี่
ใส่ไก่แล้วแล้ว
มาใส่เบ็ดครับเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
เพิ่นว่าหวกยั่งเพิ่นเสียดายหวก
งานพี่น้องทั้งฝนก็สิตก
เออน้ำกระบกเบิดแล้วเด้พี่น้องบัดนี้
งานน้ำ
บกหลายเลย
เจ้าปล่อยน้ำกลับคืนแล้วเนาะ
จ้า
จักหน่อยเกิดการแย่งน้ำเหมือนไม่อีก
อืม <laughs> เพิ่นบ้านเขาเพิ่นก็เลยไปขอทางชลประทานทางเพิ่นเพิ่นเป่งน้ำลง
<laughs> อืม
คันบ่เป่งหมู่นาคุมก็บ่ได้เฮ็ดค่ะพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
นี่มาใส่ไว้ก่อนแล้วก็น้ำแรงได้มายามพี่น้อง
จ้ะคันฝนตกแห้งบ่ได้มาก็ไปไต่อึ่งแล้วเนาะเฮา
แม่นครับ
<laughs>
เพื่อหนาสิได้รุ่นอยู่ดอกเอาซื้อรถเห็นปลาบ้อนผมก็ดีใจแล้วล่ะ
กินบ่กินก็สร้างว่าติ
กินบ่กินเอาไว้ที่หลังพี่น้อง
<laughs>
ท่านมองไหนปลาบ่บ้อนผมก็คิดอยู่เด้อสิได้บ่สิได้บ่
เสียดายหวกมาใส่ให้มันเบิดห่วงก่อน
อืมอืมสามมื้อสองมื้อเพิ่นก็สิตายแล้วเด้พี่น้อง
เออ
นี่ได้ก็ใส่ก่อน
โอ้น่ะนั่นน่ะเห็นบ่ <laughs>
บ่อนปู
ใส่หลายเลยนี่อ่ะพี่น้องจังถ้ามาลุ้นนำกันใหม่มื้อแลงเนาะ
ครับผม
จ้าจ้ะพี่น้องมายามเบ็ดยามมื้อเช้าหลายหลังแล้วทันได้โตอยู่
สวัสดีครับสวัสดี ดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
เอ้าว่ามันเสียงคนตกน้ำ
นี่หยัง
มายามแล้วเฮ็ดอิหยังบ่เกิดอยู่หั้งสิห่าง
หลักงามนี่ล่ะเออ
เนาะเปียงคือบ่พากันมันพอกักน้ำแล้วสร้างบ่กักเอาเนาะบ่ย้านนั่นนั่น
ตกแรงโพด
จม
จมเลยจมแล้วเฮ็ดกฎจั่งซี้กันเนาะทางอื่นเขาก็เฮ็ดไอ้น้ำลงมานำคันแทนาเด้ท่อนี่เจ้าของก็นอนอยู่หมดปีแล้วบัดนี้โอ้
ปลาอิหยังน้อคือเป็นดุบดับดุบดับซั้นเดะ
ปลาดุก โอ้ยบ่แม่นปลากระแยงบ่
ปลาดุกบ่ แม่นบ่เออปลากระแยงอีหลี
โอ้ยได้แต่ของแปลกพี่น้องมันเพิ่นหมุนเป็นเกลียวอยู่
เออ โอ๊ย <laughs> ระวังเพิ่นหัน
หมุนนี่กินแต่พุ่นละ
ปลากระแยงเรามาใส่ด่างสิบ่ได้ติวะปลากระแยงติ
เสียเบ็ดเลยพี่น้อง
จะว่าเบ็ดจางเบิด
อืมบ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิได้ปลากระแยง
โอ้ยเรื่องเบ็ดเอี่ยวบักคักเลย <laughs> พู้นน่ะเสียงเพิ่นแหลมไลเป็นตาย้านแท้ๆเดะ
เตรียมถ้าปักคนบ่
อืมเอ้ยพี่น้องเบิ่งปลากินเบ็ดเพิ่นเอาขึ้นไว้ท่าเพิ่นย้านมันหลุด
แม่นพี่น้อง
เบิ
อย่ามาบ่ทัน
ดพี่น้องพ่อใหญ่หำเพิ่นย่างมาพ้อเพิ่นก็เลยเอาขึ้นไว้ท่าเพิ่นย้านมันหลุดสุดใจยกขึ้นกันน่ะ
อือถ้าถ้าบ่เอาขึ้นเรียบร้อยพี่น้องนี่ส่วนมากมันสิติดจั่งซี้
แม่น ยกขึ้นสูง
นี่ส่วนมากมันสิติดนำแคมปากมัน
พี่น้องมันสิหลุดง่ายๆเอ้ยยกขึ้นกันนะ
นี่ครับ
พุ่นน่ะโตปลาพี่น้องเอ้ยพอโลบ่
นี่ล่ะส่วนมาก โลกว่าพู้นแหล้วพี่น้องนี่
เอาเอาเฮาสิบ่ได้กินเด้ <laughs> โอ้
อืมพี่น้อง
พี่น้องเปิดฝาก่อน
นั่น
เอ้ย
เบ็ดจังได
ไปปลอมมาพอดีได้ตัวบักใหญ่
เป็นไหนได้บ่
ตัวบักใหญ่เหรอ
โอ้
พูดนะ
นี่ปลาโคโล บ่ทันตายตัวนี้
บ่ ไปหำย้านนั่น
พอดีละ
มันหลุดเพิ่นเอาขึ้นซักไว้เทิงหลังคุแท้ไว้ท่า
นี่สิได้ต้มว่ะ เพื่อให้เอาสักว่าตาละ
นี่หำ
พ่อใหญ่ พู้นไปท่าตะข้อยพู้นเด้อ ไป
เหลืออยู่เด้อบัดนี้พี่น้อง
อืม พู้นล่ะขี่เรือไปพู้นล่ะ
ครับพี่น้องปลาเข็ง
อยู่ซื่อซื่อเลยแม่นบ่
มันแบบมันหมดแห้งดิ้น จั่งซี้ติดโอ้ย
ตายตายตายลงน้ำอีกแต่เนาะบ่ได้แล้วเนาะ <chuckles>
เจ็บ ปักดีเลยเด้
อืม มันเหลืออยู่สองสามไร่มันก็เป่งหนี
น้ำนี่เปล่งบ่ออกเป็นหลุมหลุมไหม
อืม สิได้เอาเครื่องมาสูบออกนั่น
นอกจากสิเฮ็ดข้าวปลูกน่ะ เฮ็ดข้าวปลูกสิบ่ง่ายกว่าบ่
ดำเอามันก็บ่มีผู้มาดำนี่แหล้ว
บ่เหลือกูวิดเดียว
<chuckles>
กินอยู่เด้
อืม เออ ขี้ตมติดเกิบ
นี่อยู่บ่ดอกนี่ ปลาติดเบ็ดอยู่เด้อ
แม่นบ่
ครับ อืม ดึงไปเกี่ยวของงาของหยังไว้หลุดหมด
<chuckles>
เอ้า นี่มันดิ้นอยู่เลย
โอ
อีหลีโอ้ยเป็น
้ อุ๊ย
เป็นซากศพ
<chuckles>
เอ้าแม่ของ
อย่าว่าอันนั้นเบิด หอยเดะนั่นเนาะ มันมันหอยกะปูเนาะกัดเพิ่น
แม่น ให้อีปีบพี่น้อง เมื่อคืนบ่ได้มาเบิ่งเพิ่น ถ้าได้มาเบิ่งอะคิดว่าสิได้อยู่ดอก
ฟ้า ฟ้าคักฟ้าแหน่อุบาทว์เมื่อคืน
นี่ ท่าน
เอาสิยังบ่นอน
เบิ่งคันเบ็ดผมพี่น้อง
<laughs> ใส่เป็นแพเลยติ
เออ เพราะว่าปลาหม้องนี้มันหลาย
สิยังบ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งกันเบ็ด
ลุ้นเด้อพี่น้อง อืม
โอ้ยเรียบร้อยบ่ยังเลย
เกี่ยว ซื่อ
เป็นไดยังหลังสั่น
เบ็ดโกงลงเลย
อ่ะลุ้นลุ้นพี่น้อง ว่าสิเหลือบ่เหลือ โอ
โอ้ยเหลืออ้ยู่
ตายตาย
นี่พี่น้อง
ปลาเข็งไง โอ้ยหอยกินเนาะ
โอ้เสียดายปลาเข็งเนาะ ตัวบักใหญ่
โอ้ยบักหอยหอยดูดเพิ่น
เสียเบ็ดหมดเลยพี่น้อง บ่หยังเอาไปให้อีติ๊บ
อืม
ว่าปลาดุกใหญ่กินตัวนึงอยู่คนตาย
อยู่ไส
ที่มองตกอยู่ข้ารถสั่ง
กกอยู่ข้าเราสร้างไป
มองรอประคองขึ้นบนละ
เราคือบ่เห็นเบ็ด
เดี๋ยวยังไงไปเบิ่งผม เออเดี๋ยวยัง
แต่มันดึงขึ้นมันบอกด้วย
บ่ คือบ่กู้ให้นะพ่อใหญ่ ทางนี้สุดไป
พูดยังไงเราเนาะก็ที่เรียกมันนะ โลดเดียวโลด
เนี่ยไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมเสียยังไปสรุปกับผมอยู่นั่นผมนั่งถ่ายอยู่นั่น
นี่เลย
นั่นล่ะเพราะว่าผมต้องเก็บเบ็ดอย่างนี้แล้ว เป็นการมาสรุป
เป็นไดผู้ใส่เบ็ดมื้อนี้
นี่ครับพี่น้องยามเบ็ดเรียบร้อยแล้วมานั่งถ่าไม่ท่อง
เออ
ปลามันอายกล้อง
<laughs>
พี่น้องเบิ่ง
ตอนถือกล่องอยู่
บ่
บ่บ่ได้
บ่ค่อยให้เห็นดอก
จ้ะ
นี่พี่น้อง้
โอ พี่น้อง ปลาคอ
นี่ปรากฏ
ได้ปลาเสี่ยมนำอีกติมื้อนี้
แม่นปลาเขาเอิ้นปลาหยังดอกนี่แหม
ปลาเสี่ยม
นี่พี่น้อง
ปลาตัวใหญ่ต้นแหม
สองตัวติดข้างๆกันละ
สอง ติ
มองไอ้ห้วยนี่ละ
อืม อันนี้ปลาเสี่ยม
เบิ่งนี่สะใจครับ
จ้ะ เอ้ยสะใจคักพี่น้อง
พี่น้อง
<laughs>
นี่
กันนะอวยมาให้ดิ
แรงนี่
เออ
แรงนี่สิมาแก้มือเพิ่นอยู่ เมื่อคืนน่ะมันมายามบ่ได้พี่น้องมันพายุเข้า
จ้ะ
นี่ปลาดุก
ปลาดุกกะตาย
นี่ พวกอายกล้องทั้งหลาย
คันยามอั่นเราถ่ายบ่ติดแหมพี่น้อง
อืมบ่ค่อยให้เห็นดอกนี่อันนี้ซุมปลาปีบปลาปีบ
มีแต่ปลาปี๊บ
นี่ครับพี่น้องผลงานมื้อนี้
จ้ะ โอ้ ถือว่าได้หลายอยู่พี่น้อง
ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนกับใส่แล้วก็ยามกลับย่างกลับได้สองตัวปลาคอ
จ้ะ
สองตัวสองตัวได้ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งบ่ดอก
เออ เมื่อวานนี้เนาะ
อืมได้สองตัวแล้วพี่น้องแต่บัดนี้ว่าสิมายามยามคืนโอ้พายุเข้าแต่ว่ามันมันบ่ตกโดนพี่น้องมันตกประมาณบ่ถึงสิบนาทีดอกแต่นอกนั้นก็ฟ้าฮ้องบึ้มบั่มบึ้มบั่มหมดคืนล่ะ
ฟ้าเป็นตาย้านคัก
เออเลยบ่กล้ามากันย้านฟ้าแน่ล่ะเพราะว่าแถวนี้มันมันเป็นทุ่งนามันโล่งหมดพี่น้อง
จ้ะ
อันตรายแน่ล่ะก็เลยบ่บ่ได้มาบัดมายามเช้าโอ้ยเทิงดึงเทิงหยังแหน่หลุดหลุดส่วนมากถ้าเราบ่ได้มายามคืนก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
แม่น
ถ้ามายามคืนก็สิพอทนอยู่เพราะว่าเราสิได้มาได้ปลาที่มันกินช่วงแรกแม่นบ่ล่ะอันนี้ถ้าได้มันกินคักๆมันสิเน่าแม่นบ่มันสิมีเน่าสองสามตัวสิเอาไปให้เป็ดกินนี่ครับพี่น้องผลงานเดี๋ยวแลงนี้มาแก้มือมันใหม่มาสิเอานี่ปลาไอเสียมนี่แหละผมอยากกินอยู่นี่พวกปลาเนื้ออ่อนสิเอาไปเฮ็ดกินจั่งใดก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
อืม จ้ะ
ปลาค่อนี่ก็สิมีที่เด็ดอยู่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนให้การเบิ่งถิ่นฐานบ้านเกิดเฮาเนาะของพ่อปอมเฮาของก็สิเฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆแหละพี่น้องช่วงนี้มันก็สิเป็นหน้าใส่เบ็ดใส่หยังเฮา
ปลากะบ่อนดีดี
เออหลังจากใส่เบ็ดแล้วพ่อปอมก็สิพาใส่นั่นใส่นี่ไปเรื่อยของเพิ่นล่ะเพราะว่ามันเป็นฤดูกาลแต่ว่าทันได้ใส่กบให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกปีนี้แต่ว่าว่าสิพ่อปอมว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่สิพามาใส่เบิ่งอยู่กบมันก็พอมีอยู่แถวนี้ยามมาใส่เบ็ดกระโดดลงน้ำหลายอยู่เดะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผม
สวัสดีค่ะ